ร้านอาหารไม่ควรมีประตูทึบอย่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ร้านลีคิทเช่น อาหารเขาอร่อยเขาขายได้อยู่เลยแต่ฮวงจุ้ย มันหมดยุคแล้วครับ ผมจะให้คุณจุดสนใจอยู่จุดหนึ่ง จุดแรกก่อน สังเกตไหมเวลาผมเปิดประตูเข้าไปในร้านครับ ผมกำลังเดินเข้าร้านเนี่ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือประตูครับแต่ผมไม่ได้พูด ประตูตัวนี้ร้านอาหารไม่ควรมีประตูทึบอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะเพราะร้านอาหารทั้งตาทั้งปากต้องยั่วให้คนเห็นให้ได้ คุณสังเกตไหมคุณสังเกตร้านค้าที่ขายดีอ่ะพอเรายืนหน้าบ้านเราต้องมองไปทะลุถึงหลังบ้าน เห็นแสงสว่างอยู่รำไร ให้เรานึกถึงว่ามันเกิดมีไฟสว่างอยู่ดวงหนึ่งเราเป็นแมงเม่าอ่ะเราต้องวิ่งพรวดเข้าไปหรือว่าเห็นอยากเห็นอะไรข้างในอะครับ คนจีนถึงบอกว่าพอยืนหน้าประตูเนี่ยต้องเห็นเจ้าที่ตั้งแต่บนถนนครับ เจ้าที่ก็จะทำหน้าที่ แม่แม่ลาย <laughs> คือสิวจีแม่แม่ลาย มันจะเป็นอย่างนี้ ก็จะเรียกให้คุณเข้ามา นี่คือจุดหนึ่ง ถ้าสมมุติคุณทำร้านไม่ว่าร้านอะไรไม่ใช่บ้านที่อยู่อาศัยประตูนี้ขอให้เป็นกระจกใสนะครับ จะผลักเข้าผลักออกสไลด์ผมไม่สนใจ แต่ขอให้เรามองแล้วเห็นข้างหน้า อยากเข้าอะครับ ไอ้อย่างนี้ คุณเข้าใจไหมครับคุณเห็นว่าเขาเปิดหรือเปล่าถ้าเขาไม่เขียนข้างหน้าว่าเปิดเนี่ยไงครับนี่คือจุดสำคัญใครที่เป็นอยู่อย่างนี้ ลูกค้าไม่กล้าเข้าขับรถผ่านมองไม่เห็นเพราะ คุณไม่ได้เปิดปากที่จะกิน วันนี้ผมบอกตรงนี้นิดเดียวครับ
อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ